อ่าสอนเติมโค้ดใหม่ดูอีกรอบนะ ดูอีกรอบนะ ใครอยากเติมโค้ดนะ กด E C นะครับ setting เอ้ยไม่ E C เอาใหม่ใหม่ E C แล้วก็มาที่อ่า event สักอันหนึ่งเลือกมานะ event ผมเลือกเป็น Battle Pass แล้วกัน เลือกไปที่ event ฮะ เสร็จแล้วก็มาดูด้านล่างขวานี่เห็นไหม กดตัว X redeem code ใส่โค้ดลงไป โค้ดที่ผมเจอเมื่อกี้คืออะไรฮะ Once Human ใช่ไหม O N C E H U M A N ศูนย์แปดหนึ่งห้าใช่ไหมถ้าเกิดจะไม่ผิดกด redeem ไปป้าบเรียบร้อย โอเคป่ะ
Wow, that sounds exciting.
อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือแบบง่ายๆ โอเคป่ะ หรือจะเป็นตามที่น้องคอมเมนต์ก็ได้อ่ะกด เอฟ สาม ก็ได้ อีกวิธีหนึ่ง เอฟ สาม แล้วมาที่อีเวนต์เลยก็ได้ หรือใครที่แบบว่า เอ้ย อยากได้เป็นขั้นตอนทำไง กด E C กดที่ Battle Pass อย่างนี้ก็ได้ หรือกด Event อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็มาที่กดตัว X อย่างนี้ก็ได้ อันนี้คือแบบละเอียดนะถ้าใครอยากแบบไวๆก็กด เอฟ สาม แบบที่น้องว่าก็ได้เหมือนกัน แล้วมาด้านล่างขวา redeem code อ่า อันนี้คือแบบช้าๆ <laughs> จะได้ไม่มึน อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ